ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ ก็วันนี้ก็ผมได้ทำการฉีดตัว ยาฆ่าแมลงไปแล้วนะครับ เมื่อตอนเช้า ก็ เนี่ยใบเลยกำลังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ก็ทำการฉีดจนใบชุ่มนะเพราะว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนก็โดนในตัว แมงไงที่ว่าแมงเหมือนแมงกุจีนะครับ แมงกุจีขี้ควายนะบ้านผมเรียก ก็มันก็เนี่ย เล่นงานใบชุดนี้ครับ ก็เป็นใบชุดแรกของปีนะครับ ก็ เสียหายก็ เยอะนะ บางต้นก็ไม่มียอดเลยนะครับ ผมก็เลยต้องจัดการนะเพราะผมฉีดไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ4 วันที่แล้ว ก็มันยังก็กินอยู่นะ วันนี้ผมก็ฉีดไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่สำเร็จแล้วก็ไม่มีอาการใดๆเกิดขึ้นกับแมลง ผมก็จะเอาพวก ที่เป็นเชื้อราที่เป็นตัวเชื้อรา ไว้กำจัดแมลงโดยตรงนะครับ เป็นเชื้อราที่ มันมีปฏิกิริยากับ แมลงโดยตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะตอนเช้าเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานอีกนะครับขอบคุณครับ